สวัสดีครับ ก็มาดูวิธีการเล่นกีตาร์แบบเกานะครับ ใจเป็นนายกายเป็นบ่าวนะครับ ในคลิปนี้นะครับ คอร์ดที่ผมใช้ถ้าจะให้เสียงมันตรงกับคีย์ของต้นฉบับก็จะใช้กาโป้อยู่ที่ช่องที่2นะครับ แต่สำหรับคลิปนี้ผมก็จะไม่ใช้กาโป้นะครับ ผมจะเล่นต่ำกว่าของต้นฉบับมา2ช่องนะครับ มาดูวิธีการเกานะครับ ผมจะแบ่งออกเป็น2สีนะครับ2แบบนะครับ เป็นสีน้ำเงินกับสีแดงนะครับ สีน้ำเงินผมก็จะตีแบบนี้นะครับ เบส3 2 1 2 3 1 3 2 เปลี่ยนนะครับ3 2 2 ทีสุดท้ายเรายกมือแล้ว เราไม่ต้องจับแล้ว เรายกเตรียมจะไปจับคอร์ดอื่น คล้ายๆกับตอนที่เราตีลงขึ้นในวงเล็บนะครับ ดูอีกทีนะครับ เดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างแล้วก็ท่องไปให้ดูในคอร์ด G E minor A minor แล้วก็คอร์ด D นะครับ เบส3 2 1 2 3 1 3 2 เบส3 2 1 2 3 1 3 2 เบส3 2 1 2 3 1 3 2 เบส3 2 1 2 3 1 ไอ้3 2 ตัวนั้นนะครับ มันจะคล้ายๆกับ ที่เราตีลงขึ้นตอนที่เราตีคอร์ดนะครับ เราจะตัดออกไม่ต้องใส่ก็ได้นะครับ เราจะตีแค่เบส3 2 1 2 3 1 แล้วก็เว้นว่างไป แล้วก็เปลี่ยนไปเบส3 2 1 2 3 1 เบส3 2 1 2 3 1 เบส3 2 1 2 3 1เราไม่ต้องใส่ไอ้3 2 ก็ได้นะครับ เราตีแค่นี้พอ เดี๋ยวผมยกตัวอย่างให้ดู ในแต่ละแบบ ไปให้ดูนะครับ ในท่อนนี้เดี๋ยวผมจะเป็นเบส3 2 1 2 3 1 แล้วก็ใส่3 2 ให้ดูก่อน แล้วเดี๋ยว รอบหลังผมจะทำแบบ ไม่ต้องใส่3 2 ให้ดูนะครับ ตาที่ยังคงบอดเพราะคำว่ารัก ตัวที่ยังจมปลักกับภาพความหลัง คล้ายดังเรือไม่คืนฝั่งถูกขังกลางคลื่นความงมงายยอมให้ยังต้องเจ็บจากการคิดถึง จนเหมือนเป็นอันหนึ่งกับความปวดร้าว ร่างก็เป็นได้แค่ บ่าวให้ใจบงการชักนำ จะประมาณนี้นะครับถ้าเราใส่3 2นะครับแล้วก็มาดูถ้าเราไม่ใส่3 2มันจะออกมาเป็นแบบนี้นะครับ ตาที่ยังคงบอดเพราะคำว่ารัก ตัวที่ยังจมปลักกับภาพความหลัง คล้ายดังเรือไม่คืนฝั่งถูกขังกลางคลื่นความงมงายยอมให้ยังต้องเจ็บจากการคิดถึง จนเหมือนเป็นอันหนึ่งกับความปวดร้าว ร่างก็เป็นได้แค่บ่าวให้ใจบงการชักนำ โอ้ย ก็จะประมาณนี้นะครับลองเลือกกันดูนะครับตอนที่เราตี3 2 1 2 3 1อันตรงนั้นก็ไม่ต้องไปโฟกัสอะไรมากนะครับมันโดนเส้นไหนก็ช่างมัน หรือว่าจะตีให้มันเยอะกว่านั้นก็ได้หรือว่าตัดออกเอาเท่าที่เราถนัดนะครับให้มันครบห้องให้เราไปลงเบสให้ตรงกับคอร์ดก็พอนะครับทีแรกของคอร์ดเราจะตีเบสลงไปก่อนนะครับ เดี๋ยวมาดูไอ้สีแดงนะครับสีแดงจะตี ผมจะตีแบบนี้นะครับผมจะตีเบส3 2 3 2แล้วก็เปลี่ยนนะครับเบส3 2 3 2ไอ้3 2ทีหลังมันก็เหมือนกันนะครับกับไอ้ เราที่เราตีลงขึ้นนะครับเราจะตัดออกก็ได้นะครับเดี๋ยว ฟังช้าๆอีกทีนะครับ เบส3 2 3 2เบส3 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 2ถ้าใครไม่คล่องก็ฝึกไป2คอร์ดก่อนนะครับสลับไปสลับมาเอาให้มันคล่องก่อนนะครับถ้าเปลี่ยนคอร์ดไม่ทัน เดี๋ยวยกตัวอย่างเลยท่อนสมองต้องการจะลืมเธอไปแต่ใจฉันยังคงสั่งให้มีเพียงเธอเสมอ พยายามจะลืมเท่าไรยิ่งพลัำเพ้อไม่เข้าใจ ไม่เคยได้เข้าใจ ประมาณนี้นะครับถ้าเราใส่3 2เข้าไปเดี๋ยวมาดูว่า ไม่ใส่3 2มันจะออกมาเป็นแบบนี้นะครับ สมองต้องการจะลืมเธอไปแต่ใจฉันยังคงสั่งให้มีเพียงเธอเสมอ พยายามจะลืมเท่าไรยิ่งพลัำเพ้อไม่เข้าใจ ไม่เคยจะเข้าใจ ประมาณนี้นะครับสำหรับวิธีการ เกาในเพลงใจเป็นนายกายเป็นบ่าวแล้วก็มันจะมีท่อนแปลกแต่มันก็เล่นเหมือนกันอ่ะ กาลเวลาคงหาวิธีเยียวยาฉันไม่เจอเดี๋ยวผมเล่นให้ดูแล้วกัน กาลเวลาคงหาวิธีเยียวยาฉันไม่เจอปล่อยยิ่งพ้นคืนวันล่วงเลยยิ่งทรมาน กายที่ฝืนไม่ได้ มันต้องทนรับใช้หัวใจดักดาน เพ็ญธาตุในความทรงจำ ไอ้ช้ำมันอยู่อย่างนี้ ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับวิธีการเกาในเพลงนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ บ๊ายบาย